สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เบนซ์ค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาจุลชีววิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ฟิล์มค่ะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาน้องๆมารู้จักกับห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์โรงเรียนกบินทร์วิทยาค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่ฟิล์ม
วันนี้นะคะ พวกพี่ๆก็จะพาน้องๆนะคะ มาเรียนรู้เทคนิควิธีในการเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะดำรงชีวิตอยู่ได้ที่สำคัญเลยก็คืออาหารค่ะ ดังนั้นการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียตัวจิ๋วเราจะต้องเริ่มทำอาหารกันก่อน เริ่มแรกเราจะต้องนำจานเพาะเชื้อหรือที่เรียกว่าเพลทไปล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง และนำเข้าไปอบในตู้บ่มเชื้อที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อฆ่าเชื้อที่อยู่ในจานเพาะเชื้อค่ะ
จากนั้นเราจะนำอาหารของเชื้อที่มีชื่อว่า นิวเทรียมอาก้า มาทำการชั่งด้วยเครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ โดยปกติแล้วสูตรอาหารเต็มสูตรจะใช้นิวเทรียมอาก้า สิบสี่ กรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แต่ในขั้นนี้เราจะใช้เพียงครึ่งสูตรเท่านั้นค่ะ เมื่อได้สัดส่วนที่ต้องการแล้วก็ทำการเปิดเตาหรือฮอตเพลทและทำการต้มได้เลย
จากนั้นให้น้องๆนะคะ ใช้แท่งแก้วคนสารทำการคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเดือด โดยการคนจะต้องระมัดระวังไม่ให้แท่งแก้วกระแทกโดนก้นหรือขอบของบีเกอร์ ไม่อย่างนั้นบีเกอร์อาจจะแตกหรือเกิดรอยร้าวได้ค่ะ เมื่อเดือดแล้วยกลงจากฮอตเพลทได้เลย
หลังจากได้อาหารเชื้ออุ่นๆร้อนๆแล้ว เราจะทำการเทลงในขวดแก้วที่มีฝาปิดค่ะ ทำการบิดเกลียวให้แน่น จากนั้นคลายเกลียวเล็กน้อย ก่อนทำการลงในหม้อนึ่ง ควบคุมอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที เพื่อทำการฆ่าเชื้อในอาหารค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของขั้นตอนการเทอาหารแล้ว เราจะมาทำความสะอาดบริเวณที่ต้องการเทอาหารค่ะ โดยรอบแรกจะเช็ดด้วยผ้าชุบน้ำ รอบที่สองเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะทำการนำเพจที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วออกจากตู้บ่มเชื้อ โดยใช้ที่คีบเหล็กที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ ในขั้นตอนการเทอาหารนี้ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากอาจจะมีเชื้ออื่นๆที่เราไม่ต้องการหลุดลงไปยังอาหารได้ ดังนั้นต้องทำใกล้เปลวไฟ ทำในห้องที่ปิดสนิทไม่มีคนเดินเข้าออก และไม่เปิดพัดลมค่ะ เมื่อเทอาหารเสร็จแล้ว รอจนอาหารเป็นวุ้นแล้วจึงทำการพลิกเพลทเพื่อป้องกันไอน้ำที่ติดอยู่บนฝาหยดโดนหน้าอาหารค่ะ แต่หากมีหยดน้ำเกิดขึ้นที่หน้าอาหารน้องๆสามารถทำให้แห้งได้โดยการนำเข้าตู้ปลอดเชื้อ เปิดฝาเพลททิ้งไว้จนกว่าหน้าอาหารจะแห้งค่ะ
ค่อยๆเทอาหารลงในเพลท โดยปริมาณอาหารที่เทลงในเพลทก็ให้เทประมาณหนึ่งในสามของขนาดเพลทค่ะ เมื่ออาหารมีการไหลทั่วบนเพลทแล้ว ให้หยุดเทค่ะ และที่สำคัญในการเทอาหารนะคะ น้องๆจะต้องรักษาอุณหภูมิของอาหารให้ดี ไม่ให้จับตัวแข็งเป็นจุดๆ เพราะจะทำให้หน้าอาหารไม่เรียบ และห้ามใช้ผ้าถุงมือในการจับขวดเทอาหาร ต้องใช้มือเปล่าเท่านั้น เพื่อลดการปนเปื้อนนั่นเองค่ะ
ต่อมาเป็นขั้นตอนที่สำคัญสุดๆ เพราะเราจะทำการแยกเชื้อบริสุทธิ์ด้วยวิธีการ streak plate กันค่ะ วิธีนี้จะทำในตู้ปลอดเชื้อ ผู้ทดลองจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้ง จากนั้นทำการเขี่ยเชื้อโดยจะต้องทำใกล้เปลวไฟ เผาลูปจนร้อนแดง พักให้เย็นประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที ทำการเปิดฝาหลอดถ่ายเชื้อ ลนปากหลอด จุ่มลูปลงไป ก่อนปิดฝาหลอดนั้นจะต้องทำการผ่านไฟอีกครั้ง และทำการ streak plate ลงบนหน้าอาหารที่เตรียมไว้ค่ะ
การเขี่ยเชื้อแบบ streak plate น้องๆ จะต้องแบ่งอาหารออกเป็น สี่ ส่วนค่ะ โดยน้องจะเขี่ยเชื้อออกในลักษณะฟันปลาในส่วนแรก จากนั้นให้ทำการเขี่ยต่อจากจุดเดิมเล็กน้อย พร้อมทั้งหมุนเพลท ทำเป็นฟันปลาอีกครั้ง ให้น้องๆทำไปจนครบทั้ง สี่ ส่วน โดยส่วนสุดท้ายจะเป็นฟันปลาที่สั้นกว่า และไม่โดนส่วนอื่นค่ะ
เมื่อ streak plate เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมลนลูปให้ร้อนแดงก่อนเก็บนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรีย พี่เบนและพี่ฟิล์มหวังว่าน้องๆที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้จะได้รับความรู้กันนะคะ ขอขอบพระคุณคุณครูธิติพรเผือกพิบูลและทีมงานทุกคน สวัสดีค่ะ